สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันศุกร์ที่ ห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวนปาล์มนี้อยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ อายุปาล์มได้ สิบเอ็ด ปี เดือนเมษา ยังเสียบได้ขายตลอดนะครับ เต็มรถตลอด ดูสภาพของใบ เขียวเข้ม ใบมันเลยครับ โดนแดดตอนเช้านี่ใบจะประกายแสงเลย มีทลายทุกทุกต้นนะครับ ต้นปาล์มอายุสิบปี ยังไม่ได้ใช้เคียวนะครับ ก็หาดูได้ยาก ปาล์มอายุสิบปีที่ไม่ได้ใช้เคียว ภาคอีสานเรา มีหลายคนบอกว่า ปลูกปาล์มน้ำมันแล้ว จะไม่ออกทลาย ผมพิสูจน์มาแล้วครับสิบปี ผมเริ่มเก็บผลผลิตมาตั้งแต่ห้าปี แต่ช่วง ปีที่เก้าที่สิบมานี้ผลผลิตจะ ออกมา เต็มที่แล้วครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม การปลูกปาล์มเนี่ยถึงลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ และทำให้ผลผลิต ออกมาอย่างต่อเนื่อง สืบเนื่องมาจาก เมื่อประมาณปี ปลายปีหกสี่ ผมได้นำเกลือจืดของ นายกดิษฐ์คุณนาเมือง มาใช้ในสวนปาล์มแห่งนี้ พอใช้เกลือจืดไปประมาณ หกเดือน เห็นถึงความแตกต่าง ใบปาล์มจะเขียวเข้มมันวาวเมื่อเจอแสง ต้นปาล์มแทง ช่อดอกออกมาทุกต้น ผลผลิต ได้เก็บอย่างต่อเนื่อง ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อว่าเกลือจืดจะทำให้ สภาพของสวนฟื้นคืนกลับมาอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ บางคนบอกว่าการที่เราจะปลูกปาล์มให้ได้ผลผลิต จะต้องใช้ปุ๋ยเคมีในปริมาณที่เยอะ เมื่อก่อนผมก็เชื่ออย่างนั้นครับ จากประสบการณ์ที่ผมปลูกปาล์มมาสิบปีนี้ ทำให้ผมได้เรียนรู้ การใช้ปุ๋ยในสวนปาล์ม ตอนนี้ปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีของผมลดลง หลายคนหลายท่านคงอยากจะรู้แล้วว่าเกลือจืดคืออะไร เกลือจืดก็คือแร่ชนิดหนึ่งที่ได้มาจากธรรมชาติ ท่านมาดูครับ บริเวณพื้น ในสวนปาล์มของผม จะมีปูอาศัยอยู่ เต็มบริเวณทั่วในสวนเลยครับ ผมใช้เกลือจืดมาสามรอบแล้ว ตอนนี้ผลผลิตผมได้เก็บอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณนายก ประดิษฐ์คุณนาเมือง ที่แนะนำให้ผมใช้เกลือจืด ผมไม่เชื่อว่าเกลือจืด จะตอบสนองกับ ดินกับต้นไม้ได้ดีขนาดนี้ ตอนนี้การใช้ปุ๋ยเคมีในสวนปาล์มของผมลดลง เยอะ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งของภาคอีสานนะครับ แต่ท่านก็ดูสภาพสวนปาล์มของผม เมื่อก่อนสภาพ สวนปาล์มของผมไม่ได้เขียวชอุ่มอย่างนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนายกดิษฐ์ที่แนะนำสิ่งดีๆ ให้กับเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวสวน ท่านใดที่สนใจ ต้องการที่จะใช้เกลือจืด ภาคอีสานติดต่อได้ที่ ดาบตำรวจสมหมายคลังสมบัติ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก แปด ศูนย์ สาม บริการส่งถึงที่ เกลือจืดใช้ได้กับทุกสภาพดิน ใช้ได้กับทุกพืช เกลือจืดนายกดิษฐ์ เยี่ยมจริงๆ